นกไปใส่กันหน้าว่าซั่น
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ เลิกงานมานะครับ ค่ำแล้วล่ะนะครับ ก็มาเยี่ยมทีมงานนะครับ เห็นว่าได้คนละ 4-5 ตัวแล้วมั้งนี่ <laughs> นกตัวเองนะครับ
ครับสารวัตรสารวัตรได้ตัวหนึงแล้วครับ
โอ้ดีครับเอาเห็นเป็นใครไม่ได้ครับกางเกงสีส้มนะครับโอ้เซียนใหญ่เรานี่ครับสวัสดีครับเซียนโน่
เสียงน้อยนกอ่าง
ครับ
เป็นยังไงบ้างเซียนโน่ขายเจ้าโบแดงไปตัวนี้มีสกอร์มีแต้มมีอะไรไหม
มีเรื่อยๆอยู่ครับ
มีเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับ
ตัวมีตัวแทนที่มาปั้นเอาใหม่
ครับ
อ๋อเป็นไงเจ้าโบแดงผลงานเขารายงานมาไหมไปทางไหนนะโคราชอำเภอพิมาย
ครับ
เป็นไงได้เฉลยเยอะหรือยังไปอยู่นู่น
สิบ่หลายโตแล้วติครับ
นี่แหละหัวหน้าใหญ่ช่างต่อย
อยู่นำสารวัตรครับ
โอ้แสดงว่าแยกเป็น2ทีมใช่ไหมตอนนี้
บ่ครับ กินข้าวเที่ยงเลยมานี่ซื่อครับ
โอ้เลยแยกกันมานี่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราลุ้นนะครับคอนเย็นนะครับผมนี่อีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับ
เซียนประจำทีมงานตั้งนานแล้วแหละครับตั้งแต่นู่นแหละครับตั้งแต่พร้อมตั้งบ้านเลยนะครับนี่
ครับผมครับผมครับ
<laughs> สวัสดีครับพ่อผู้ช่วยพ่อผู้ช่วยเขียวหายหน้าไปนานเลยเป็นปีเลยนะครับ
ครับหายหน้าหายตาไปประมาณจัก3
ครับ
ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วครับ3 ปีแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เสร็จ
ครับ เดี๋ยว ลืมหรือยังวิธีปลดนกลืมหรือยัง
ยังบ่ทันได้ลืมหรอกครับยังบ่ทันได้ลืมดอกก็
ยังไม่ลืมเนาะ
ติดตามไอ้
ทีมงานที่ว่า
นกเขาตาฟังพ้องประจำอยู่ครับ
จำได้แต่คนเก่ง
ครับติดตาม
นาเบ้บอกว่าปลด
มาตลอด
ถอดกางเกงนี่เร็วขนาดไหน นะครับอีกหนึ่งท่านนะครับผม
ครับ
จากในเมืองนะครับนาเบ้ผมสวัสดีครับ
ครับคนมักมวนมาสนุกมักม่วนพวก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงครับสบายดีนะเบ้โอ้คิดถึงอยู่นะครับ
สบายดีครับ เออ
ไม่มีเวลามาอาทิตย์หน้านะครับแต่ว่าพ่อผู้ช่วยนี่เป็นไงนะเก่งเรื่องไหนนะนาเบ้
มาโหลดมาโหลด
เก่งอย่างเดียวนะครับมาแล้วนะครับหนึ่งคนนี่ไม่ให้ท่านสารวัตรนะครับ
ท่านสารวัตรครับท่านสารวัตร
เออ
ครับครับครับเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่ทางไหนเนาะอาจารย์ใหญ่
โอ้ทางคน
สองกุกเสียงน้อยอ่าง ครับ
ครูอ่างอีก
สารวัตรได้ครับครับผู้อ่าง
โอ้มาน นะครับเอายังไงเดี๋ยวไปหาเซียนใหญ่ก่อนเป็นยังไงบ้างนะครับผมครับ โอ้ผมมาอีกแล้วครับหนึ่งท่านนะครับผมอาจารย์ใหญ่นะครับปรมาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ตาตุลสวัสดีครับผม โอ้เป็นยังไง
โอ้ย
ไม่ได้มาเลยผมยุ่งมากครับช่วงนี้นะครับ
เนี่ย ยากหลายติ
ก็เลยครับเพิ่งพา คณะไปทำงานมาแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับได้ยินข่าวว่าทีมงานมารวมตัวกันวันนี้ก็เลย
เออ เออ
ตามมาครับผม
เออ
เป็นไงสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเนาะ
เออเออก็คือเก่าละเออปีใหม่
ปีใหม่วันนี้ ปีใหม่แล้ว
สบายดีอยู่
สบายดี นะครับก็
บ่สบายแต่
ฮะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละอยู่ผู้เดีย้วได้แล้วนี่
โอ ครับตอนนี้อยู่คนเดียวเอ้า
เออ
ยายไปไหนยาย
เพิ่นก็ถาม ย้ายไปกรุงเทพได้ 3 เดือนแล้ว
โอ้ยายไปเป็นเด็กเมืองใช่ไหม
เออ
<laughs> อยู่คนเดียว
เออ
อยู่คนเดียวไหมล่ะตอนกลางคืนน่ะนะ
เออคนเดียวแหละ
แหมอยู่คนเดียวไหมกลางคืนน่ะเสียงเปิดประตูไหม
เอออยู่คนเดียวละไปไปไป
เด้อ <laughs> โอเคในตาใสอยู่ในตาใส
เอาเลย เออ
โอ้ครับครับครับเอาเดี๋ยวไป
นอนอยู่ เดี๋ยวก็มา
หาตาใสก่อนนะครับ ครับก็ตามมาถึงที่เลยนะครับผมโอ้อาจารย์ใหญ่อีกหนึ่งท่านนะครับผมสวัสดีครับตาใสสวัสดีครับโอ้เป็นไง
สวัสดีครับ โอ้มัน
สบายดีเนาะ
เออ
แข็งแรงดี
สบาย ไปอยู่
ครับ
ได้ไงลูก
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ปีใหม่มาแล้วนี่
วันนี้ขอให้มีโชค
มันไหมมันไหมช่วงนี้
ไม่หมานสักตัวเดียวเลยไม่มีตัวนี้
โอ้
นกต่อยาก
เนาะต่อยาก
อยากทั้งยังไง
ฮะ
ทั้ง
ทางนู้นก็ต่อยากเหมือนกันนะครับทางทีมงานพ่อบัตรนู้นก็ต่อยาก นะครับอันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมานะครับตัวผมไม่ได้โทรหาตาใสนะว่าอยู่แถวไหนคือโซนนี้ผมมา เล่นแหลกลานหมดแล้วแถวนี้นะครับบอกว่าขอจะให้รู้พิกัดว่าอยู่ตรงไหนคือไม่ต้องบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับตาใสพอดีแล้วนะครับเจอตาใสจะถามเรื่อง
อะไรเอามา
นกเขาใหญ่ที่ตาใสประสบพบเจอคือขามันดำใช่ไหมตาใส
อ้อยได้มีขาดำดี
เอาเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังนกขาดำมันเป็นยังไงนะ
ขาดำ
ครับ
ขาดำ ลายคอลึกๆไม่ใช่ ลายคอให้ลึกๆลึก
โอ้ ขาดำนี่ตาใสได้กี่ตัว
ๆห้อยไปเจอตัวหนึ่งโอ้
เป็นไงมันเป็นยังไง
มัน เนี่ย
หมานใช่ไหมครับ
มัน
ขาดำแบบขนาดไหน
ขาจนว่า
เหมือนขาอีกาไหมคล้ายๆกันไหม
นั่นแหละแห้งดีเลย
โอ้ยิ่งดำเท่าไหร่ยิ่งดีใช่ไหมตาใส
ดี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 ที่สุดเลย
ครับอันนี้คือผมได้ยินตาใสเล่ามาเนี่ยแหละนะครับผมก็เลยเอาไปเล่าให้พี่น้อง ที่ติดตามช่องนกเขาเราได้ดูกันนะครับ
มีไหม ใครมีบ้าง
ฮะ เป็นไงถ้ามีเป็นไงตาใสถ้ามีนี่เป็นไง
เอามาไว้
<laughs> จัดได้เลยใช่ไหมตาใส
จับไปเลย
หมาแน่นอนใช่ไหมนกขาดำนี่
มาแน่นอน
ตัวนั้นมันเป็นลักษณะยังไงตาใสขาดำเราเป็นยังไงลายคอลึกเหรอ
ลายคอลึก
มันหมายถึงว่ามันจะมาชิดกันข้างหน้าใช่ไหมครับ
ๆลายคอมันไม่ถึงคิดก็ทำให้มันเลี้ยง
อ๋อให้มันสูงขึ้นมาหัวอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ตรงหัว นั่นแหละ
ผมนึกว่าลึกลงมาหาหน้าอกอ๋อไม่ใช่อย่างนั้นคือให้มันลายคอมันหนา
ไม่ใช่
มันหนาหนาโอ้ ตัวนั้นคือหมาน นะครับ ยิ่งดำเท่าไหร่ยิ่งดีใช่ไหมครับ
ดีดีดีถ้าได้ถ้ามี
ถ้ามี
แต่ไม่เจอแล้ว
มันไม่ค่อยมีเนาะตาใสเนาะ
ไม่มี
ครับ นี่ก็คือประสบการณ์ที่ตาใสเคยได้
ไม่
ครับ
มีตัวนี้ไม่เห็น
ตั้ง ก็เห็นตัวเดียว
ตัวเดียว ก่อนเคยเล่นตั้งแต่
เป็นไงตัวนั้นนี่จับเฉลยบ่อยไหมตาใส
โอ้ เก่ง
เก่งใช่ไหมครับ เป็นนกกี่กุกตาใสตัวนั้น
กุกเดียว
นกกุกเดียวเสียงอะไรตัวนั้น
ถึงกลางมหาน้อย
โอ้กลางลง
กลางน้อย
ครับขาดำเลย
ขาดำ
นิ้วอะไรดำหมดไหมเล็บเป็นไงเล็บ
ไม่ดำไม่ดำธรรมดา
อ๋อเล็บนี่เป็นธรรมดาจะดำเฉพาะตรงแข้งกับ
แข้ง ลำขาลำนิ้วเนี่ย้
โอ แข้งกับนิ้วเล็บนี่เล็บปกติ
ปกติ
เห็นนี่แปลกตาเลยใช่ไหมแต่ใส่ดำดำเลยใช่ไหม
แปลกตาแปลกตาถ้าไปเจอแปลกตาทันทีเลย
ครับนี่คือการันตีเลยว่าหมานนะครับเอ้า ก็ว่ากันไปนะครับมาก็ลองคัดหาดูเนาะตาใสเนาะเผื่อมันมีแต่ตาใสบอกเลยว่าถ้าเจอให้
เพื่อนมี เอาเราจับเอาไว้
จับเลย
จับเลย
ปล่อยได้ไหม
เอาได้อะไรจะไม่ได้
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นเนาะตาใสเนาะเรารอคอนค่ำนะครับรอ5 โมง
เอาลงมาหมด
ครับ ทีมงานก็มาเพิ่มใหม่แล้วครับย้ายมาอีกครับ พ่อ เกียรติครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพ่ออู้ มาแล้วนะนี่ใช่ไหมนี่เจ้าไหนพ่อนี่เจ้าอะไร เจ้า นกใหม่เลยหรือว่าตัวดียังไง
นกแอบนกแอบ
อู้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เจ้า เล็ก
ครับ
ตัวนี้ของสวัสดิ์ได้
โอ้ของสารวัตรได้
ก็เลย บึงขิม
โอ้เฉลยบึงขิมใช่ไหมครับ
ครับใช่
ตัวนกเชียนสดใสนะครับที่ เป็นตัวชูโรงแต่ก่อนนะครับก่อนเจ้านาล้อมนะครับก็จะเป็นเจ้าบึงฉิมนะครับสารวัตรเพิ่งเอามานะครับแกไม่ค่อยเอามาเท่าไหร่นะครับเจ้าบึงฉิมเป็นนกหวง นะครับไม่ค่อยกล้าเอามาทีนี้มันต่อยากก็ต้องเอา ขุนศึกออกมานะครับ นี่ครับมาเพิ่มอีก นะครับสารวัตรคงจะกลับแล้วครับพี่น้อง นี่ ครับนี่อีกตัวหนึ่ง เอ้าได้2 ตัวแล้วครับพ่อเกียรติ
สวัสดิ์ได้สองตัวครับ
โอ้เจ้าบึงฉิมใช่ไหมครับ
ไม่
อ๋อ เอา
นกใหม่
นกใหม่ก็ได้อีกโอ้ไม่ธรรมดาครับวันนี้
สวัสดิ์
นะครับสารวัตร
สอง
จัด2นะครับบึงฉิมตัวหนึ่งแล้วก็นกใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับจัด นะครับนี่โอ้ นะครับมาแล้วครับผมเจ้าบึงฉิมก็จาก ค่ายของผมไปนานแล้วนะครับเพราะไปอยู่กับ ท่านสารวัตรนะครับก็เพิ่งเอามาแง้มมา <laughs> นะครับเดี๋ยวคงจะได้ดูตัวเลยขอดูตัวนะครับเจ้าบึงฉิมนะครับ
ของเจ๊
ครับผมท่านสารวัตรสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อยู่ของ
คิดถึงมากคิดถึงมาก
โอ้คิดถึงนะครับท่านสารวัตรนะครับวันนี้
จะได้ยังได้มาถึง
ครับเลิกงานมาปุ๊บเลยนะครับทีมงานเอ้าลืมสวัสดีครับช่างต่อยสวัสดีครับโอ้ตัดผมใหม่ รอกว่าเดิม จะเอาเมียแล้วใช่ไหมนี่
ยังครับ
โอ้แต่เนี่ยเสีย
ถ้าเอาเมียนี่ไม่รู้ว่าจะได้ต่อนกหรือเปล่าเพราะเมียไม่ให้เล่น
โอ้ยต่อคือเก่าแล้วครับ ต่อคือเก่าแล้วครับ
โอเค เอาท่านสารวัตรวันนี้หมานนะวันนี้ เบิ้ล2
เอามาสองตัวเบิดสองเลยพุละตัวครับ
จาน จาน
เอามา2 ต่อ
มาสองตัว
ครับบึ้งฉิมจัดตัวหนึ่งแล้วก็นกใหม่จัดอีกตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้ หมาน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 
อยู่ใส่ได้กับเฮาวะ
ครับ
เพิ่นสิเอาเมียเดือนหกนี้แล้วนี่
หายเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้บอก
หาเงินไว้ถ้าผูกแขนเด้อ
ถ้าเมื่อกี้บอกคลิปสงสัยไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยหาย
โอ
น้อยพ้
บึงฉิม
ระมาเอา
นี่ครับตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียว
นกหมานประจำค่ายทีมงานตาฝั่งพอง นะครับ เพราะว่าท่านสารวัตรมาทีไรนี่ไม่เคยเอามาสักทีเจ้าบึงฉิมนี่หวงเป็นพิเศษ
มึงคิดว่ามื้อนี้นอนเฝ้าใกล้ๆว่าไปไส
นะครับ <laughs>
ย่านพลาด
ครับ
ห้างบ่ได้
ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตัว มันจะได้อยู่ไหมล่ะ
อยู่ครับไปไสบ่ได้ดอกตัวนี้
โอ้ตัวนี้หวงใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่า
บาดบ่ห่วงเลยเนาะ
ครับ
หูจักกับทีมแต่ฟักพ้องกันย้อนบึงคิมแหมบ่มีผู้ใด
นกมงคล
ครับ
มาให้กันเลยบ่ขาย
ถือว่าเป็นนกหมานตัวแรกนะครับ
เป็นนกมงคลครับเป็นนกมงคลของ
ในค่ายของนั่นนะครับพอมาเจ้าบึงฉิม แล้วก็มาเจ้า ของนี่แหละ ของเซนโน่นี่แหละนะครับที่ว่านั่นโบแดงก็ทำผลงานดีจันเจ้าก็ทำผลงานดี นะครับแล้วก็มา เจ้านาล้อมอีกตัวหนึ่งแต่ว่าพวกนี้ไม่อยู่แล้วไปหมดแล้ว
ไปแล้ว
ครับเหลือเจ้าบึงฉิมตัวเดียวนะครับ
ไปแล้วเหลือบึงคิมตัวเดียว
เดี๋ยวจะได้ขอดูตัวเจ้าบึงฉิมอยู่นะเพราะว่าไม่ได้เห็นนานแล้วนะผมก็ลืมแล้วนะครับเดี๋ยว
รับทีมไง ไม่ใส่เอาเดี๋ยวเอาไม่
ไปดูลายนะครับผมศึกษาร่วมกันนะครับ
บ่ทันเห็นจักเที่ยเลย
ตาตุนอาจารย์ใหญ่นี่อาจารย์ใหญ่ไปวิเคราะห์ดูสิ นะครับตาตุนนี่เคยเห็นตัวสักทีหรือยัง
ว่าอยู่นำสดใส
อยู่นำเซียนสดใสนั่นแหละครับ
บ่เห็น
เอาไปนู่นเลยไปดูไปวิจารณ์ให้หน่อยวิจารณ์ให้หน่อยว่าเป็นยังไงนกตัวนี้
ไปใส่ยังไปกันไปใส่ เอาบึงคิมเลย
ว่ากันทำปานนี้แล้วมันนกปลามันยังแต่หนีแล้ว
ครับ
ว่าท่านเห็นจักเที่ยเด้ออยู่นำมันก็ได้
ตัวนี้เอาไปกี่เท่านะครับท่านสารวัตรครับผมเจ้าบึงฉิม
เอาไป
ถูก
สามเท่า
3 เท่านะตอนนั้นถือว่าแรงแล้วนะครับตอนนั้นนะ
สามเท่า
อันนี้หมายถึงว่านานแล้วนี่ประมาณกี่ปีนะครับเอาไปอยู่ประมาณ
2 ปีครับ
2 ปีกว่า
2 ปี
ถอดออกเลย
สามเท่าก็ว่าคัก
ๆนะครับ
เดี๋ยวจนได้เป็นเซี่ยวกันพุ่นแล้วก็เจ้าของเก่าเพิ่น
ครับเอ้า
ถือว่า
ดูก่อนครับเอาเดี๋ยวให้ดูลายชัดๆก่อนเดี๋ยวให้ตาตุนพิจารณาแล้วให้ตาตุนวิเคราะห์
เป็นนกมงคลครับเป็นนกมงคล
เดี๋ยวพ่อผู้ช่วยเดี๋ยวให้พ่อผู้ช่วยวิเคราะห์ด้วยนะครับว่า
มันเป็นนกหนาวเนี่ยมันเป็นนกหนาวไหม ตา
อ๋อเป็นนกหนาวเดือน 5ใช่ไหมครับที่เป็นนกสันใช่ไหมครับสันดึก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 นะครับ
ครับเป็นนกหนาว นกสัน สัน
ขึงมาสั่นดีๆๆ
อันนี้คือให้ดูตัวดูลายดูสนับปีกนะครับ
โบราณเขาว่านกหนาวเดือนห้า
ครับ
หายาก
ครับดูครับนี่
มีในตำรา
นะครับ
เห็น
ดูตัว
อันว่าเห็นฮอดบัดโดดใส่ประเทศไหม
หางไม่หักนะครับ
เอ้
ผมก็เห็นเลย
มาวันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับเจ้า
ต้องกล้องต้อง
โอ
บึงฉิมนะครับหลาย้ท่านที่เคย
กล้อง เลย
เสียงได้ล่ะ
ติดตามผลงานของเจ้าบึงฉิมก็น่าจะรู้ดีนะครับ
เสียง ข้ามไม่ดีเอาไม่เบิ่งได้ซะละ
ก็
มันเอา
เนี่ย
เนี่ยครับดู
มาเบิ่ง
ใส่วางอันกกอันให้
ตัวตนผมก็ไม่ได้เห็นนานนะครับไปทำคลิปนานแล้วครับ
โกโก้
ปี 2 ปีแล้วนะครับดูครับนก
ต้นโก
ตัวเล็กนะครับยาว เอาทีนี้เซียนใหญ่เรามาวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยเซียนใหญ่
โอ้ยมันนั่นเบิ่งได้อยู่แล้วล่ะ
มันเป็นยังไงบ้างเซียนใหญ่ลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อย
มันหมานอยู่แล้วล่ะมันหมานนี่แต่นำเจ้าของเดิมเขาพุ่น
ฮะ เห็นผลงานแล้วเนาะ
เห็นผลงานมาตลอด
ครับ ทีนี้มันเป็นยังไงบ้างตัวนี้
ไปไสมันก็บ่ตกหมู่ดอกนกตัวนี้
มันต้องมีเฉลยเนาะ
เออ
นี่วันนี้ ทีมงานไม่ได้มันก็ยังจัดอยู่วันนี้
จะได้งามงามจะได้มันตัวนี้
เออ
นะครับ
ข้ามหลายทำไม คู่หนาทำตัวนี้
ครับ
นี่ติตัวนี้ติ
พูดดี
ใส่ค้อนเกาสร้างโกจะได้นี่ ค้อนเกาสร้างโกต้น
โอ้
อ๋อต้นที่เราไปแข่งกันนั่นใช่ไหมครับอ๋อที่เราไปแข่งกันวันนั้น
โก ครับต้นโก
ไปพ่อกันบ่ว่าสิไป
นะครับที่จัดงานแข่ง
ข้ามหนาตึ๊บเลยตัวนี้
ว่าสิพากันไปหาไปนำมันหลังย่านมันมีหม่องใส่มัน
อืม
ครับ
เป็นยังไงเฉลยเอาวิเคราะห์นกเฉลย
โอ้ บ่ผิดกันตัวหรอกคือกันจังเลย
ง่า
อาจารย์นี่
อาจารย์
สรุปแล้วให้ตัวนี้ให้สารวัตรเอากลับไปเลี้ยงตาตุนเอาตัวนี้ไว้ใช่ไหมมันเหมือนกัน
เปลี่ยนกัน
เอาเปลี่ยนกันเลย
โอ้
แต่งประเกียรติไปค่าเพิ่นรุ่น
เอ
รุ่นก็สร้างตัว
อไป ทำไปพูด
เห็นฮอดจังหวะที่โดดเหยียบใช่ไหม
เอาวิเคราะห์เป็นไงสวยเนาะเหมือนเจ้าบึงฉิมเลยใช่ไหม
โอ้งามงามงามเลย คล้ายกันเลยล่ะเจ้า
วันนี้เซียนสดใสไปไหนเนาะวันนี้เซียนสดใส
เสียงบ่มุน
นี่ครับ
ไปละเอียด
LA
เอาไปร้อยเอ็ดนะครับเอาตกใจ
แม่นบ่ เสียงมันสิบ่ซ้ำบักบุชิมนี่ติ
นี่ครับ
ซ้ำ
ใหญ่กว่า
ดูครับ
กันเสียงซ้ำกันเลย
เออว่ามันสิรุ่นมันูเสียง
ด เม็ดงาครับพี่น้องนะครับ
สีเดียวกันเลยว่ะซ้ำตัวเดียวกันว่ะ
เม็ดแดงขึ้นเยอะมากเลยนะพี่น้องนี่แหละสำคัญเลยนะครับดู
เบิ่งแล้วนะ
แต่มันมีพิเศษมันมีพวกมันไล่อยู่คอมันทั้งแดงอะ
เลยนะครับ
นกตัวเนี่ย
ข้ามหลาย
เม็ดไฟนะครับบางคนก็เรียกเม็ดไฟ
ก็ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ก็ใช้ได้
แม่นบ่ครับ
เอิ้นสอย
ครับ
เออ
โอ้สลับ
นี่นะครับดูตัวนะครับ
สู้ดิ
เสีย
นกหมาน
หลังก็ดีว่ะ
ได้
นั่นน่ะตัวมันเห่า
ใส่กงงามเด้กงงามเลย
นี่ครับ
ตัวมันเห่ามันจะไม่เห่า
กงหนึง
สุดยอดนะครับเจ้าบึงฉิมตำนานแล้วนะครับตรงตัวนี้
อยู่บ่ได้เฮาต้องได้มันเลยเฮาไปใส่สีหมอมัน เป็นตัว
เป็นไงตาตุนยังสนใจตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้
โอ้ยมันคือกันให้เว้ย
นกมันหันเก่งเด้
ฮะ
นั่นเหมือน
บ่ผิดกันจังเม็ดแล้วนี่
โอ้
จั
เหมือนนกต่อเป้เลย
แต่ว่าคัน
กกตาจักกก
ใช่
ทุน
นี่ติ
ครับมันผมบ่ได้ฟังเสียง
เอา เซียนใหญ่ว่าไง
วิเคราะห์ครับกี่กุก ไม่ได้ยินเสียงขันบนสักที
อ้าวเซียนใหญ่ว่าไงเซียนใหญ่
สิบ่มีหอยอยู่ติ
โอ้ตาตุนว่าไปสองกุกให้
เออ
เอากุกห้อย
สิมีหอยอยู่ดอก
เพราะว่ามาก็เรียก สู้กันอย่างเดียว
ไม่ได้ยินเสียงขัน
เรียกไม่โคไม่ได้ยิน
เพราะมันอยู่ในถุง
ครับ
เสียงคน
มันต้องดูตอนตั้งใช่ไหมตอนนกยืนเต็มๆใช่ไหมตาตุน เอาพอเบื้องต้นระดับนี้แล้วน่าจะ
โอ้ปีก
วิเคราะห์ได้
เสื้อชิด
หลัง
เสื้อแน่น
แปด ไว้ผมตัวนี้ไหม ปีกไหม
ปีกคิดนี่ดีไหมตาตุน
เออ
ดีใช่ไหม ปีกไขว้นี่ดีไหมดีเนาะ
เออนั่นละหานกปีกไขว้นั่นละมัน
ก้อยสุดยอด แต่ชิดนี่ถือว่า
ตัวนี้บ่มี
ดี
ตัดหักมันก็แม่มาหักตอนมันยามโต
ครับ ตาตุนอยากได้ได้ไหมนี่หรือยังไง บอกว่าเปลี่ยนเลยใช่เนาะเอาตัวนี้ให้สารวัตรไปเลี้ยงต่อเอาตัวนั้นมา
เออ
<laughs>
คือกันปั๊บว่ะ
ครับผม
สละ
เอาก็ต้องขอบคุณนะครับที่
สีคือกันทำไหมแต่ว่าหันตัวนี้เป็นตัวนี่
ท่านสารวัตรให้ดูนะครับเจ้าบึงฉิมนะครับ
สีงามกว่าบักบึงฉิมมันจ้ะนก
น่า
ตั้งแต่ไปอยู่กับท่านสารวัตรเพิ่งเห็นเลยนะครับกลับมาไม่เคยมาบ้านเลยนะครับ
เออ
ย่านมันพลาดเลยบ่ใคร
ห้องก็ที่เห็นนี่แหละ
เอามาแต่ไปต่อก็หนีมาห่างไกล
แต่เอาไป
ครับ
แต่ว่าออกยามนั้นอยู่บ้านก็ได้ยามนั้นไปอยู่บ้าน
ครับ
ถือว่าเป็นตำนาน
ครับถือว่าเป็นตำนานแล้วล่ะนะครับเจ้าบุญชิมนี่
แดงตัวละนกตัวนี้ บ่ขาว
เพราะว่า
ครับ
ได้มาร่วมกลุ่มรู้จักกันกับพ่อบุญชิม
ครับ
มันตัวเดียว
ก็เลยไปไหนไม่ได้
เจ้าคณะลองเจ้าคณะกับย้อนตัวนี้ มาได้เซียวพอดีของเก่า
ครับ โอ้ช่างต่อยนี่เท่จังเลยตอนนี้หล่อจัง ฮะ
เสี่ยวเมีย
อาจารย์โปรโมทหน่อย
ฮะ ไหนตัวไหน
เนี่ยพะเนียด
อ๋อนี่เหรอพะเนี่ยช่างต่อย
ออกสองเทือได้
ซออู้ซออู้นะครับ หรือเถียนกวาดลาน
ของช่างต่อย
เนี่ย
ใหม่ๆเลยใช่ไหมครับนี่
ผมเอาออกสองเทือมื้อนั้นบอกอ้างบ่เกิดก็ได้
ต่อยเนี่ยสวยแล้วก็หมานด้วย
เอาใส่
หมานพ่อ
คิมมาก็ได้ตัวนึง
หมานพ่อครับ
อันนี้ คอนไม้ทันใช่ไหมครับนี่ไม้พุทราป่าเนาะ
แม่นครับ
ครับผมดูแล้วนะครับ โอ้ยาวๆครับนะร้อยประมาณ120เหมือนเดิมครับส่วนมากทีมงานผมจะใช้120ครับถ้าเป็นเทนกวาดลาน
แล้วก็มันก็บ่สูงบ่พอดีเลย
นะครับเนาะ
ง่าย
120หรือถ้าเป็นไปได้ก็110เนาะใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับไม่ ครับเป็นไม้สักแล้วก็ครับดูง่ายครับของช่างต่อยนี่ดูง่ายหนึ่งดูไม้นี่แหละแกจะย้อม
ดูคอน
แล้วก็คอนนี่นะครับคอนนี่จะเป็นตาแบบนี้แหละครับของแกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะทุกไม้เลยต้องมีไม่มีมากก็มีน้อยแหละนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรนะครับสูตรใครสูตรท่านนะครับ อาจารย์ใหญ่เรายังไงไม่ทำแล้วตอนนี้
เสียหลังหาตึบเลย
นะมือไม่แข็งแล้วตอนนี้
ก็บ่แข็ง
เอ้ย ฮะ พ่อเขียนว่าให้ตัดใช่ไหมโอ้ยไม่ต้องตัดหรอกสงสาร
หูใช่ว่าไอ้บอกเพื่อ
เป็น
เงาก็เงือกยังดึงออกยากเนาะโอ้ยกูตั้งเลยเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
เป็นปูก็เป็นปูขาล่วงขาหล่น
โอ้ยกูสั่งได้เนาะ
นี่แหละครับผมทีมงานครับมาเจอกันทีไรก็มีความสุขทุกที
ย่อมว่ะ
นะครับเมื่อวานนี้ก็ไปหาพ่อพลนะครับบ้านบึงเป่ง นะครับ
อย่าใส่นกมันนะพ่อพ่น
เมื่อวานก็ได้2เมื่อวานนี้นะครับ ครับ โอ้มี หลักทีวีมาพร้อมนะครับผมหลักเสาอากาศ <laughs> เป็นไงนี่แหละไหนในตัวแทนเจ้าไอ้นั่นนะ ตัวไหนนะไอ้เจโน่ที่เป็นตัวแทน
บ่ได้มาครับ
ของเจ้าบัวแดง
ตัวนี้บักเฮียกูครับตัวนี้ของตาตุนของตาตุน
โอ้ โอ้ของตาตุนอีกแล้วนะครับ
ผมเอาไปใส่ครับ
ลองดูเนาะ
ครับ
ครับนกเรียกกุกกี่กุกเลยนี่คัน
สวงครับ
นกสองกุกเรียกกุก
คู่อ่างพร้อมนี่
คู่อ่างอีกต่างหาก
แม่นครับ
โอ้
เพิ่นว่าจังซั่น
<laughs> เอาโอเคครับผม
ครับตัวนั้น
สารวัตรได้2 ตัววันนี้นะครับสารวัตรได้2 ตัวครับก็จะเริ่มทยอยกลับแล้วครับผม
ตาหมานบ่ครับ
หมานแล้ว
ค่ำแล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับทาง หน่วย sniper นะครับจับระยะพิกัดระยะไกลได้นะครับเห็น นาเบ้นะครับ ล้วงโทรศัพท์ออกมาถ่าย นะไม่รู้ว่าได้อะไรยังไงนะครับ หมาหรือเปล่าเห็นยิ้มยิ้มมานะครับเดี๋ยวมาดูผลงานหน่อยนะครับเมื่อกี้นี่นะครับนี่
คู่อยู่นี่วะนะพี่
ดูก่อนนะครับโอ้เป็นใบไม้เป็นใบไม้ปลอมนะครับ ครับอ้าวไหนเอามาแน่นอนล่ะเห็นถ่ายรูป เอ้า
เอาช้างคุณตี
ลูกบุตร
ลูกนก
เอ้าได้2 ตัวเลยนะเบ้ ตัวเดียวได้2หรือว่า2ได้คนละตัวเลยยังไงครับ
คนละตัว
โอ้ครับ2 ตัวนี้ได้คนละตัว นะครับ
ดื่มตลกทั้งสองโอ้
ได้ลูกนก
ลูกทั้งสองเลยป่ะ
ครับผม
ว่าออกข้อไล่เลย
ครับ
เหยียบพร้อมกัน2 ตัวเลย
อ๋อเหยียบคนละตัวครับเหยียบคนละที่ครับ
คนละอัน
ลูกนกเอ้า สวยไหมตาตุนดูหน่อยวิจารณ์หน่อย <laughs> โอ้วันนี้ทีมงานตาฝั่งพองหมานนะครับวันนี้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยฮะ
นกกุกเขียววัด
โอ้เห็นไหมครับนี่นกหนึ่งกุกทั้งหมดเลยเนาะ ครับขนาดสนับปีกยังไม่ขึ้นดีนะครับนี่ดูหัวนะครับ
ไปหากินน้ำทงหน้า มือรุ่นมาลงไปฝุ่นเนาะใช่น้ำทงหน้า
ครับนี่นะครับอ้าว ก็หมานแล้วนะครับวันนี้ถือว่า ผ่านแล้วนะครับก็คนที่มาไกล ก็ได้ครับมาจากขอนแก่นก็ได้นะครับแล้วก็มาจากเชียงยืนสาคามก็ได้ครับก็ถือว่าดีครับ ทีมงานเรามา ไกลๆนะครับส่วนเรารับแขกไม่เป็นไรเนาะตาใสเนาะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้
ทุกคน
ครับผมเอาละครับพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับทีมงานก็เริ่มทยอยเอานกลงหมดแล้วนะครับก็ ไว้ประมาณนี้ครับไปก่อนครับตาตุนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับผมนะพี่ครับผมครับ พ่อผู้ช่วยครับผมพ่อผู้ช่วยสวัสดีครับครับเจอกันใหม่เนาะทีนี้จะกลับมาเล่นเต็มตัวหรือยังนี่
ครับเต็มตัวครับ
เต็มตัวแล้วเนาะครับผมมาครับทีมงานนะครับแล้วก็ พ่อเกียรติครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผมมาแล้ววันนี้พ่อเกียรตินะ เชโน่ครับผมสวัสดีครับผม ตาใสครับผมสวัสดีครับ
เจริญลูกเจริญ
ครับผมวันนี้ก็โอเคแล้วเนาะครับ ช่างต่อยสวัสดีครับครับเจอกันใหม่นะครับพะเนียดคิวว่างไหมช่วงนี้
เหลืออีก2 คิว
อีก2 คิวนะครับ แล้วก็ท่านสารวัตรครับผมสวัสดีครับผมเดินทางปลอดภัยครับมาแล้ววันนี้โอ้มาไกลครับผม
เอา